สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ วันนี้กะนะครับผมได้เดินทางนะครับผมมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอพระยืนนะครับผม มาติดตั้งเครื่องยกมันให้พ่อเรานะครับผม เราได้ไปสั่งเฮาอยู่บ้านหนองแปนนะครับ บางเดือนที่แล้วนะครับ ไปสั่งอยู่กับหม่องเฮาติดตั้งเลยนะครับมื้อนั้นนะครับ กับลูกชายนะครับผม เราไปสั่งหม่องที่ผมติดตั้งอยู่บ้านหนองแปน คันที่ 5 คันที่ 6 ล่ะพี่น้อง 40 แรงมื้อนั้น อันนี้คือบ้านหนองตุนนี่เนาะ แม่นบ่นะครับ บ้านหนองตุน อำเภอพระยืนนะครับผม ห่างจากตัวอำเภอประมาณจัก 8 โลนั่นแหละพี่น้อง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่แรกว่าจะเอามาสองคันเลยพี่น้อง พอดีไอ้ M62 นั่นเพิ่นบ่ทันได้พร้อม เพิ่นได้เอาวันที่ 10 ว่าซั่นว่า M62 ไฟอยู่ไสอะพ่อ มันสิฮอดบ่ล่ะ มันสิแฮงบ่ล่ะ ไฟมันสิแฮงบ่ อันหน้าบ้านเฮ็ดบ่ได้ติ มีบ่หน้าบ้าน คือว่าเฮ็ดอยู่หน้าบ้าน เฮ็ดหน้าบ้านดีกว่าพ่อ ครับ หน้าบ้านป้องใด ครับ ไปเฮ็ดหน้าบ้านก็ได้ดอกนะครับ บ้านโนนตุนนะครับพี่น้อง บ้านโนนตุน บ่แม่นหนองตุนนะครับ บ้านโนนตุนนะครับ เป็นรถใหม่อีกแล้วนะครับ มื้อนี้พ่อเราเอาสีเขียวนะครับ สีเขียว สีเขียวผ้า 10 ผืน อันใด นะครับ พระยืนกะ อำเภอพระยืนน่าจะนะครับ มาอีกรอบก็คือวันที่หลังวันที่ 10 หรือว่าประมาณนี่แหละ พระยืน M62 แรงนะครับ วันที่ 10 แล้วก็สิขึ้นไปจังหวัดสุรินทร์นะครับ กับบุรีรัมย์สามเครื่องเลยนะครับ มื้ออื่น มื้อยามแลงออกเดินทางไปสุรินทร์ เสร็จแล้วผมก็ หลังจากนั้นก็สิมาเตรียมของขึ้นแนวคีบนะครับ เพราะว่าแนวคีบน่าจะเป็นอีกประมาณบ่เกิน 3-4 มื้อก็เสร็จนะครับ แนวคีบก็สิได้ไปชัยภูมิ ไปหนองบัวแดงต่อเลยนะครับ แนวคีบพี่น้องนะครับ พี่น้องค่อยติดตามชมนะครับ แนวคีบของเฮานะครับ พี่ครับ มาเบิ่งหน้าบ้านเราวันวัง <laughs> ว่างั้นเราพาผมไปหลังบ้านนี่นะ หน้าบ้านก็มีอย่างดีกับบ่เนาะ คุณพ่อ นี่ครับ บ้านกิตติกวินนะครับ ตำบลหนองแวง อำเภอพะยูน จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไป ไป
นะครับ หลังจากมื้อวานนั่นเขาก็ไปติดสายโคราชมานะครับ เฉลิมพระเกียรติกับอำเภอเมืองครับ เพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งมื้อวังมื้อเช้านี่ เพิ่นว่า โอ้ย ใช้ดีมาก ว่าซั่นว่า สองกระบอกคันบนนะครับ นี่ เฮ็ดหน้าบ้านจังซี่นะแม่ สีเขียวพี่น้อง ผ้า 10 ผืนนะครับ คอยถ้าเบิ่งติดตามชม อันนี้พ่อเราไปสั่งอยู่กับหม่องเลยนะครับ กับบ่อนกับหม่องเลย บ่ได้โทรสั่งเลย ติดตามแล้วก็นำก้น ติดตามแล้วก็นำก้นเฮาเลยนะครับ ว่าเฮาติดอยู่ไส อยู่ใกล้ๆ เรา เราก็แล่นไปสั่งเอาเลยนะครับ อยู่บ้านหนองแปนนะครับ น่าจะเป็นคันที่ 6 ของบ้านหนองแปนมื้อนั้น 40 แรงสีน้ำเงินนะครับ ติดตั้งมาประมาณจักชั่วโมงกว่ากันแล้วนะครับผม สำหรับ L5018 นะครับผม สีเขียวงามๆ นะครับ รถใหม่ๆ นะครับ เป็น รอบต่อไปก็ไปศรีสะเกษ เอ้ย สุรินทร์นะครับเด้อ สุรินทร์สามเครื่องเลยนะครับพี่น้อง รอบต่อไปสุรินทร์นะครับผม กับบุรีรัมย์นะครับผม อำเภอปราสาท อำเภอบัวเชด แล้วก็อำเภอไอ้อิหยังอะ อำเภอไอ้อยู่บุรีรัมย์แหมพี่น้อง ไอ้อิหยังเนาะ ลืมอีกละนะครับ ทางกลับบ้านนี่ละ ต่ออำเภอหยังคือต่อ อำเภอหยังเกาะ ที่เฮาสิกลับบ้านไหม เออ คันที่ 3 ของรอบต่อไปไหม เออ อำเภอประโคนชัยพี่น้อง ลืมนะครับ โอ้ งามงามพี่น้อง เดี๋ยวออกไปถนนใหญ่เลยนะครับ ออกไปเลยตัวนี้ เราออกมาลองครับ เพราะว่ามันลองอยู่นี่บ่ได้ หันหน้าพี้เลยตัวเจน ลองหน้าบ้านเราเลยนะครับ ถอยหลังไป งามๆ นะครับพี่น้อง เอฟซีนะครับผม ทางสารคามขอนแก่นนะครับผม สั่งบ่เคยขาดสายนะครับผม หลายอำเภอนะครับผม ขอนแก่นก็สิมีตั้งแต่พี้ละครับ แวงน้อย แวงใหญ่ มัญจาคีรี พระยืน ไปฮอดน้ำพอง ไปฮอดเขาสวนกวางนะครับ หลายหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง สำหรับอู่เฮานะครับ ติดตั้งทุกมื้อนะครับผม รอบต่อไปนะครับ สุรินทร์นะครับผม บัวเชด ปราสาท ประโคนชัย สามชุด แล้วก็ที่เป็นรอบต่อไปก็เป็นปากคีบนะครับผม อยู่อำเภอหนองบัวแดงนะครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับ เสร็จจากนั้นก็จั่งสิเก็บงานทางจังหวัดบึงกาฬนะครับผม พรเจริญ แล้วก็สว่างแดนดินนะครับพี่น้องนะครับ รอกันจักหน่อยนะครับ ถ้าล่าช้าไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้อง เพราะผมก็ติดทุกมื้ออยู่นะครับ มันก็มีงานชิ้นใหญ่ งานชิ้นน้อยนำนะครับ ปากคีบจั่งซี้ก็ล่าช้าไปประมาณจักมื้อสองมื้อถึงสามมื้อนะครับ แล้วก็ปากตักอีกนะครับผม สำหรับท่านใดอยากได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นใดก็นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ปากคีบ ปากตัก แนวขุดมันนะครับผม กระบะนะครับ แนวยกมันกระบอกเดียวกระบอกคู่นะครับ หรือสิเอาเป็นระบบ 2 in 1 ก็ได้นะครับ หรือสิ 3 in 1 ก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่น้องงบประมาณเฮามีเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องยกมันนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง ราคาเบาๆ นะครับ ตัวนี้ เอาไปยกไม้ยกไหลยกขอนยกได้หลายๆ อย่างนะครับ เฮ็ดอเนกประสงค์ได้หลายอีหลีนะครับ สำหรับแนวยกมัน ผู้ใดมีไม้ยูคาก็ไปยกยูคานะครับ เอาไปยกลำมันก็ได้นะครับ สำหรับผู้ใดที่เอามันขึ้นรถจั่งซี้ ลำมันขึ้นรถนะครับ เฮาหาวิธีกันเอานะครับ นะครับ ตัวนี้ บ้านหยังคือพ่อบ้านนี้นะ ลืมแล้ว บ้านหยังตัว บ้านโนนตุน <laughs> ก็หา FC อยู่ใกล้ๆสิได้แล่นมาเบิ่งนะครับเด้อบ้านโนนตุน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่เฮียหน้าบ้านเราที่เป็นหลังจังซี่แหละพี่น้องเด้ออ่านเอานะครับ จังมาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับผู้ใดอยากเห็นตัวแท้นะครับ อยากเห็นตัวจริงของอู่เฮามาเฮ็ดไว้นะครับ มาเบิ่งได้เลย ช่องทางการติดตามก็นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ มีให้เบิ่งทุกมื้อครับพี่น้องห้าลังมือกับ3เครื่องก็มีนะครับห้าลังมือกับเครื่องเดียวห้าลังมือกับ2นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานเฮาที่สิไปนะครับ สายนั้นสายนี้นะครับ ศรีสะเกษอุบลมีเบิดนะครับตอนนี้ อำนาจเจริญก็บ่ทันได้ส่งเบิดยโสธรนะครับ มีอยู่หลายหม่องนะครับที่เฮาติดตั้งได้ไปเพราะว่าเขาเจ้าสร้างไว้เดือนธันวานะครับ ทางพิษณุโลกนะครับ แล้วก็จังหวัดน่านนะครับทางนั้น แล้วก็เพชรบูรณ์ หลายจังหวัดนะครับ โซนทางภาคกลางกลับไปมาแล้วนะครับ
ทะเบียนบ่มีอีก
ยังอีกละเลขสิออกสิมื้อนี้ เบิ่งเลขเป็น L5018 นี่เลขออกพอดีตัวมื้อนี้ วันที่1ธันวาพอดีพี่น้องมื้อนี้ ขันน็อตไปละต่อ ขันน็อตหมดหรือยัง นะครับหัวอัจจาระบีกับมีอยู่8หม่องครับใต้กระบอก2ซ้ายขวาบูทหน้าอีก2นะครับ กระบอกตัวนี้ถ้า พี่น้องเคียงพี่น้องก็ถอดออก ครับ
ผู้ใดท่านจะสั่งฝากสั่ง
โอเคพี่น้องเนาะไปพอกันอยู่สุรินทร์ต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวมากินมือเด้ออย่าให้รุ่น